เคยคิดไหมครับว่า เมืองไทยของเราที่ปลูกข้าวหอมมะลิส่งออกไปขายทั่วโลก วันหนึ่งอาจกลายเป็นแหล่งผลิตข้าวญี่ปุ่นที่สำคัญ วันนี้นะครับ ผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจที่เชื่อว่าหลายคนฟังแล้วก็ต้องอึ้งเหมือนกันครับ เพราะตอนนี้ข้าวญี่ปุ่นที่คนญี่ปุ่นเองก็กินกันอยู่กับปลูกที่ไทยมากขึ้นเรื่อยๆ เรื่องมันเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับข้าวมาเล่าให้ฟังกันนะครับ แต่ไม่ใช่ข้าวไทยแบบที่เราคุ้นเคยกัน เป็นข้าวญี่ปุ่นที่ปลูกในเมืองไทยเรานี่แหละ ฟังดูแปลกๆใช่ไหมครับ แต่เรื่องนี้กำลังเป็นกระแสที่ญี่ปุ่น และได้มีสำนักข่าวญี่ปุ่นอย่าง NTV News เขาได้ทำสกู๊ปข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ โดย NTV News ได้ตั้งหัวข้อข่าวว่า ปลูกและเก็บเกี่ยวได้ตลอดทั้งปี ข้าวแบรนด์ญี่ปุ่นจากไทย รสชาติเป็นอย่างไรบ้าง เพราะตอนนี้นะครับ ราคาข้าวในญี่ปุ่นพุ่งสูงขึ้นมาก เรียกได้ว่า เกิดวิกฤตราคาข้าวกันเลยทีเดียวนะครับ ข้าวยี่ห้อดังๆ อย่างโคชิฮิคาริ หรืออาคิตะโคมาจิ ราคาขึ้นไม่หยุดทำให้หลายร้านอาหารในญี่ปุ่น เริ่มหันมาใช้ข้าวนำเข้าแทน อย่างร้านขายข้าวกล่องที่โตเกียวต้องลดต้นทุน โดยใช้ข้าวจากแคลิฟอร์เนีย เพื่อขายข้าวกล่องราคาถูกๆ ประมาณ 350 เยน หรือประมาณ 80-90 บาทบ้านเรานะครับ เรียกว่าพยายามเต็มที่เพื่อให้ลูกค้าได้กินของดีราคาประหยัด แต่ข้าวแคลิฟอร์เนียก็ยังไม่ใช่พระเอกนะครับ เพราะตอนนี้ในสายตาหลายคนหันมามองข้าวจากเมืองไทยของเรานี่แหละครับ ที่กรุงเทพร้านอาหารญี่ปุ่นหลายร้าน ทั้งซูชิ ซาซิมิ หรือข้าวหน้าปลาดิบใช้ข้าวญี่ปุ่นที่ปลูกในไทยกันแล้วนะครับ ร้านอาหารญี่ปุ่นอย่างอิซากายะโคนาจิ ก็ใช้ข้าวปลูกในไทย ซึ่งลูกค้าญี่ปุ่นที่ไปกินก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า อร่อยไม่ต่างจากข้าวญี่ปุ่นแท้ๆเลย บางคนบอกว่าแทบแยกไม่ออกด้วยซ้ำ ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าข้าวญี่ปุ่นที่ปลูกสไตล์ไทยมันเป็นยังไง ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่ข้าวเม็ดยาวๆแบบข้าวหอมมะลิที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่เป็นข้าวจาโปนิกะหรือข้าวเม็ดป้อมๆสั้นๆ แบบที่คนญี่ปุ่นชอบกิน มันเหนียวนุ่มชุ่มน้ำ เวลาเคี้ยวจะมีความหวานเบาๆออกมา เหมาะกับการทำซูชิทำข้าวปั้น ตอนนี้นะครับมีการปลูกข้าวญี่ปุ่นในไทยปีละประมาณ 60,000 ตันแล้วนะครับ แถมราคาถูกกว่าข้าวนำเข้าจากญี่ปุ่นเยอะ สมมุติซื้อข้าวญี่ปุ่นแท้ๆที่ญี่ปุ่น 5 กิโลราคาประมาณ 4,000 เยน ถ้าเป็นข้าวญี่ปุ่นที่ปลูกในไทย ราคาลดลงเหลือประมาณ 1,000 ถึง 1,500 เยนเท่านั้นเอง หรือแค่ 300 ถึง 400 บาทเอง ถ้าถามว่าทำไมข้าวญี่ปุ่นปลูกในไทยถึงถูกกว่าข้าวที่ปลูกที่ญี่ปุ่น คำตอบง่ายๆเลยครับ เพราะไทยเรามีอากาศร้อนทั้งปี ไม่ต้องรอฤดูกาลแบบญี่ปุ่น ชาวนาไทยสามารถทำนาได้ทั้งปี คือการปลูกเก็บเกี่ยวได้ต่อเนื่องไม่ต้องหยุดพัก ช่วยให้ต้นทุนการผลิตต่ำลง และผลผลิตต่อปีก็เยอะกว่าด้วย นักข่าวญี่ปุ่นที่ลงพื้นที่ก็ได้ไปดูนาข้าวในไทย ยังเจอภาพที่น่าสนใจเลยนะครับ คือในช่วงเดือนเมษายน ข้าวบางแปลงเพิ่งลงก้า แต่ขยับไปอีกนิดก็เจอนาข้าวที่พร้อมเก็บเกี่ยวแล้ว เห็นได้ชัดว่าปลูกได้ตลอดทั้งปีจริงๆ ตอนนี้นะครับ มีหลายบริษัทญี่ปุ่นเริ่มเจรจากับเกษตรกรไทย เพื่อขยายพื้นที่ในการปลูกข้าวเพิ่มขึ้น เพราะถ้าผลิตได้ต่อเนื่อง ราคาข้าวยิ่งคงที่ ส่งขายญี่ปุ่นได้เรื่อยๆ ปัจจุบันนะครับ บางไร่ปลูกข้าวได้แค่ 18 ตันต่อปี แต่ถ้าได้สัญญากับบริษัทญี่ปุ่นก็มีเป้าเพิ่มการผลิตถึง 5,000 ตันเลยทีเดียวนะครับ พูดง่ายๆว่าอีกไม่นานข้าวญี่ปุ่นที่อยู่ในร้านซูชิที่ญี่ปุ่นอาจเป็นข้าวมาจากนาข้าวไทยซะส่วนใหญ่ก็ได้นะครับ พอฟังดูแล้วนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องราคาข้าวหรือเรื่องการนำเข้าอย่างเดียวแล้วนะครับ แต่มันเป็นโอกาสใหม่ๆของไทยด้วย เพราะถ้าข้าวญี่ปุ่นที่ปลูกในเมืองไทยเรามีคุณภาพ ราคาดี และเสถียรแบบนี้ ไม่แน่นะครับ ในอนาคต ไทยอาจไม่ใช่แค่แหล่งปลูกข้าวหอมมะลิ แต่กลายเป็นผู้ส่งออกข้าวญี่ปุ่นรายใหญ่ของโลกอีกเจ้าก็ได้นะครับสำหรับเกษตรกรไทยเองก็อาจมีทางเลือกใหม่ในการปลูกข้าวที่มีมูลค่าสูงขึ้น สอดคล้องกับตลาดโลกที่ต้องการข้าวหลากหลายชนิดมากขึ้นเรื่อยๆ ใครจะไปคิดล่ะครับว่าจากนาข้าวในไทยจะมีข้าวญี่ปุ่นคุณภาพดีส่งไปขึ้นโต๊ะอาหารที่ญี่ปุ่นได้ขนาดนี้ โลกมันหมุนเร็วจริงๆนะครับ จากประเด็นนี้นะครับที่ข้าวญี่ปุ่นที่ถูกปลูกในเมืองไทยกำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็มีคนญี่ปุ่นหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลาย บ้างก็เป็นห่วง บ้างก็เสียดาย บ้างก็มองเห็นโอกาสใหม่ๆ ทั้งในแง่เกษตรกรรมและการค้าระหว่างประเทศ เราไปฟังกันเลยครับว่าชาวญี่ปุ่นเขาคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง ชาวญี่ปุ่นท่านหนึ่งนะครับได้ตั้งคำถามกับรัฐบาลว่า ญี่ปุ่นที่มีอัตราพึ่งพาอาหารตัวเองต่ำอยู่แล้ว ตอนนี้ถึงกับปลูกข้าวเองไม่พอแล้วเหรอเนี่ย แบบนี้จะเรียกว่ามีรัฐบาลอีกเหรอ อีกท่านนะครับได้แสดงถึงความกังวลเกี่ยวกับอนาคตของประเทศว่า ญี่ปุ่นไม่มีทรัพยากรอยู่แล้วนะ ถ้ายังปล่อยให้เกษตรกรล้มกันแบบนี้ บอกตรงๆว่าไม่เห็นอนาคตเลย มีอีกท่านนะครับได้กล่าวถึงเรื่องร้านอาหารญี่ปุ่นในไทยว่า ได้ยินมาว่าร้านอาหารดังๆ อย่างโอตยะและโคโค่ที่มาเปิดในไทย ก็ใช้ข้าวญี่ปุ่นที่ปลูกในไทย แล้วรสชาติก็ไม่แตกต่างจากข้าวญี่ปุ่นแท้ๆเลย แต่ก็ห่วงว่าถ้าส่งกลับญี่ปุ่นเยอะๆ ข้าวในไทยอาจจะขาดตลาดหรือแพงขึ้นก็ได้ ชาวญี่ปุ่นท่านนี้นะครับได้พูดถึงสถานการณ์ของเกษตรกรที่ญี่ปุ่นว่าบอกเลยนะถ้ารัฐบาลไม่ลุกขึ้นมาช่วยเกษตรกรจริงจัง ตอนนี้ไม่ใช่แค่ชาวนาเดิมๆที่อยู่ไม่ได้แต่คนรุ่นใหม่ก็ไม่อยากเข้ามาทำเกษตรแล้วบริษัทใหญ่ๆที่เคยลงทุนทำเกษตรก็ถอนตัวหมดเพราะมันไม่คุ้มค่าเลย มีอีกคนนะครับมองถึงภาพอนาคตที่น่าเป็นห่วงว่าอีกไม่นานคนญี่ปุ่นอาจต้องออกไปทำงานต่างประเทศกันเป็นเรื่องปกติแล้วมั้ง อีกมุมมองหนึ่งนะครับคนญี่ปุ่นเริ่มเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับข้าวนำเข้าว่า มองดูราคาข้าวแล้วรัฐบาลก็ไม่ได้ทำอะไรให้ถูกลงเลยถ้าราคาข้าวนำเข้าถูกกว่าแล้วอร่อยพอๆกันด้วยก็เริ่มคิดแล้วล่ะว่ากินข้าวนำเข้าก็ได้ มีบางคนนะครับที่เล่าถึงสภาพชีวิตที่ยากลำบากว่าทุกวันนี้เวลาซื้อข้าวกินก็กินแต่ข้าวเปล่าๆเพราะถ้าซื้อข้าวก็ไม่มีเงินซื้อกับข้าวถ้าซื้อกับข้าวก็ไม่มีเงินซื้อข้าวเลยต้องเอาข้าวมากินกับซอสถั่วเหลืองหรือซอสมะเขือเทศแทนขอร้องเลยข้าวราคาลดลงกว่านี้เถอะ อีกท่านหนึ่งนะครับมองในเชิงภูมิอากาศและการค้าระหว่างประเทศว่าดูแนวโน้มแล้วอากาศแปรปรวนในญี่ปุ่นอาจทำให้ผลผลิตลดลงอีกในอนาคตการนำเข้าข้าวจากประเทศแถบร้อนอย่างไทยอาจเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด บางคนนะครับก็คาดการณ์ถึงอนาคตอีกไม่ช้าแบบตรงไปตรงมาว่า มีความรู้สึกว่าอีกไม่นานข้าวที่คนญี่ปุ่นกินกันครึ่งหนึ่งจะเป็นข้าวนำเข้าหมดแน่ๆ อีกคนหนึ่งนะครับได้แสดงความเป็นห่วงเกษตรกรญี่ปุ่นแบบสุดหัวใจว่า สุดท้ายก็มีแต่เกษตรกรไทยที่ได้กำไร ส่วนเกษตรกรญี่ปุ่นที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนจะทำยังไงคนรุ่นก่อนๆที่สู้ชีวิตกันมาเพื่อทำนาเห็นแล้วก็น่าสงสาร บางคนนะครับก็ไปโทษรัฐบาลอย่างชัดเจนว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปวงการชาวนาในญี่ปุ่นต้องพังแน่นอนทั้งหมดเป็นเพราะรัฐบาลพรรค LDP นี่แหละ ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับได้สะท้อนถึงประสบการณ์ในอดีตและมองภาพใหญ่ของวงการข้าวว่าสมัยก่อนฉันเคยกินข้าวไทยแต่ไม่รู้วิธีกินให้ถูกต้องก็เลยทำข้าวเสียไปเยอะมากพอมาคิดดูตอนนี้ถ้าเป็นข้าวญี่ปุ่นที่ปลูกในไทยก็ดูสมเหตุสมผลดีนะจริงๆแล้วถ้าอยากให้ข้าวผลิตได้อย่างต่อเนื่องและกระจายสินค้าได้อย่างมั่นคงมันต้องมีทั้งโรงเก็บข้าวที่ได้มาตรฐานและระบบการขายที่แข็งแรงด้วยน่าเสียดายที่สื่อไม่ค่อยพูดถึงเรื่องพวกนี้แม้แต่ข้าวสำรองของรัฐบาลเองก็ยังเก็บเป็นข้าวเปลือกทีละหลายสิบกิโลร้อยกิโล ทำให้การนำมาขายให้กับประชาชนกลายเป็นเรื่องยากสุดๆ ทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นมุมมองจากชาวญี่ปุ่นที่มีต่อกระแสข้าวที่ญี่ปุ่นปลูกในเมืองไทยนะครับ ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งการที่ไทยเราสามารถปลูกข้าวญี่ปุ่นได้ดี มีคุณภาพจนคนญี่ปุ่นเองยังยอมรับ ถือเป็นโอกาสที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ไม่แน่ว่าในอนาคต ไทยเราอาจจะไม่ใช่แค่ผู้ส่งออกข้าวหอมมะลิเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งผลิตข้าวญี่ปุ่นรายใหญ่ของโลกอีกด้วย และที่สำคัญมันอาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งทางเลือกใหม่ๆ ให้เกษตรกรไทยได้มีโอกาสขยายตลาด สร้างรายได้ในระดับสากลมากขึ้นนะครับ ก่อนจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ